รายการวิถีพอเพียงเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
คำของพอ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำไปตามกระแสแต่ไม่เข้าใจ รอบดวงอาทิตย์ ชีวิต หมุนรอบอะไร ชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีพอเพียงเราขึ้นสู่ปีที่ 6 กันแล้วนะครับเรายังคงมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับและนี่ก็คือรายการสารคดีชีวิตความเป็นอยู่ที่รู้จักแบ่งปันผูกพันคนน้ำป่าด้วยความพอเพียงตามแนวพระราชดำริซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับมีคำพูดว่าเกิดมาครั้งเดียวตายหนเดียวหากตายไปแล้วสามารถปกป้องผืนป่าได้ไม่ให้กลุ่มอิทธิพลเข้ามายึดพื้นที่จับจองก็ยอมและนี่ก็คือคำพูดนะครับของสองสามีภรรยาที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันครับในการปกป้องผืนป่าเพียงแค่30ไร่เท่านั้นให้พ้นนะครับจากอำนาจของนายทุนที่ใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับในการที่จะเข้ามายึดพื้นที่เพื่อที่จะทำธุรกิจรีสอร์ทพวกเขาทั้งสองคนนะครับใช้เวลากว่า10ปีเลยทีเดียวครับในการปกป้องผืนป่าแห่งนี้แต่สิ่งที่ได้กลับมามากกว่านั้นครับรวมไปถึงสิ่งสำคัญที่ได้กลับมาอีก2ประการนั่นก็คือความเข้มแข็งของชุมชนรวมไปถึงความสามัคคีนะครับของคนในชุมชนทุกๆคนที่ร่วมมือกันเพื่อปกป้องผืนป่าแห่งนี้อีกสักครู่ครับพบกันในวิถีพอเพียงตอนเดิมพันชีวิตปกป้องผืนป่าชุมชนครับ
ชีวิตก็หมุน แต่โลกหมุน เร็วขึ้นทุกที บอกให้ใจหมุนไปแต่เพียงพอดี ปัญญาต้องมีสติต้องใช้ให้ใจนำทาง คำของพอ คำว่าพอ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
คำของพอ คำว่าพอ
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
คุณผู้ชมครับพื้นที่แห่งนี้นะครับเคยถูกบุกรุกด้วยนายทุนนะครับเพื่อที่จะทำรีสอร์ทและก็ถูกออกโฉนดนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมายจากผู้ที่มีอิทธิพล แต่ชาวบ้านครับผู้ที่มีสมองและก็สองมือต่อสู้นะครับเป็นเวลากว่า 10 ปี จนได้พื้นที่แห่งนี้กลับคืนมา เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นครับและณวันนี้เขาได้รับประโยชน์อะไรจากพื้นที่แห่งนี้บ้างไปติดตามชมกันครับ
ไม่เป็นของใคร เป็นป่า ป้าเกิดตั้งแต่ป้าเกิดมาป้าก็เห็นเนาะ ไม่เป็นของใคร เป็นป่าอุดมสมบูรณ์มาก ต้นไม้ใหญ่เยอะ ปี37ที่มีในทุนมาบุกรุกนะ ที่มาซื้อบุกรุก เที่ยวทางต้นไม้ใหญ่ๆ ล้มโค่นไม้ใหญ่ๆไป ถูหน้าดินหมด แล้วทีนี้ก็ส่วนตรงนั้นพ่อหลวงดำเนินก็เป็น พ่อหลวงเนาะ กับแม่หลวงโสภา ก็ช่วยกัน กับลูกบ้าน ต่อต้าน เราไม่ให้
บางคนสมัยก่อนนะเขากลัวเจ้าหน้าที่มันไม่ค่อยมีพวก บางคนจะมีแบบกี่คนที่ว่ากล้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันนี่นะก็ พยายามเรียกร้อง ทุกหน่วยงานของราชการให้เขามาช่วยเหลือ ทีนี้ก็ได้รับคำตอบจาก หน่วยงานเขาบอกว่ามันทำอย่างไม่ได้แล้ว เพราะพื้นที่เนี้ยเขาออกโฉนดโดยชอบ เจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างที่เกี่ยวข้องนะสามารถเข้ามาช่วยเหลือได้ ทีนี้เราก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าป่าผืนนี้มันเป็นป่าไม่ได้เป็นของใครสักคน มันเป็นของตั้งแต่ปู่ย่ายายเขาเกิดมาก็หันและหากินอาหารจากป่าตรงนี้มานานแล้วตั้งแต่เราเกิดมาแล้วไงเราก็ต้องเดินหา ไปหาคนที่พอจะช่วยเหลือได้จน ไปทุกที่ไป จังหวัดไปหาผู้ว่าไปอย่างหมดแล้วก็ เอาจนถึงเขาบอกว่า มีอย่างเดียวก็คือไปยื่นเรื่องกฤษฎีกา ที่กรุงเทพ ก็เขียนหนังสือไปหา ตอนแรกก็ไปหา กรมตำรวจ ป่าไม้เขตจตุจักรเนี่ยที่กรุงเทพ นี่ก็พอดีเขาก็รับหนังสือเขาก็ ส่งทางทหาร เป็นทหารนะเป็นมาดูพื้นที่ป่า เขาก็บอกว่า กว่าเขาจะมาถึงตรงนี้ได้เขาก็ต้อง ไม่บอกใครบอกว่าเวลาแจ้งมาทางอย่างเจ้าหน้าที่จะมาเนาะแจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ลี้ เขาก็ห้ามว่าไม่ให้มาอีกแบบว่าไปปิดกั้นเขาไม่ให้มาแต่เขาก็ต้องเขาแอบมาเขาบอกว่าเนี่ยแอบมาโดยที่ไม่ให้ ทางเจ้านายเขารู้ถ้าเขารู้แล้วเขาไม่ได้มาเขาก็เลยมาหาชาวบ้านก็เลยเข้ามาพื้นที่ ก็เลยเป็นจุดประกายให้กับชาวบ้านที่ว่ารู้ที่รู้แหล่งแล้วว่า ความเดือดร้อนของเราเนี่ยเราจะไปพึ่งใครที่ไหน ก็เลยไปที่กฤษฎีกาก็มีหนังสือไปถึงกฤษฎีกาตอนนั้นสภาพชาวบ้านมันกลัว เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มาชาวบ้านจะหลบกันหมดอ่ะเขากลัวโดนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไปยุ่งเนี่ย เพราะทางเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาบอกว่าถ้าเกิดใครไปยุ่งถ้าโดนจับได้นะ เขาติดคุกจนตายเขาบอกเขาก็กลัวบางคนเขาก็กลัวเขาก็ บางคนก็กล้าบางคนก็ไม่กล้าบางคนเขาที่เขาใจเขารักเขาก็ มาสนับสนุนด้านเวลาสมมุติว่าเราจะไปยื่นหนังสือเนี่ยต้องใช้เงิน เขาก็มาเอาเงินมาช่วยคน5 บาท10 บาท แต่เขาไม่ออกหน้าเขาบอกว่าถ้าเขาออกหน้าเขาก็กลัวเป็นเป้าเขาก็เลย ช่วยเงินมาเล็กๆน้อยๆก็มีที่ว่าในหน้าที่เป็นของนายทุนน่ะ เขาก็เอาห่อเงินมาขึ้นบ้านมาเขาบอกว่า ให้เงินอีก จะให้เงินเพิ่มอีกไม่รับไม่ได้ ขนาดชีวิตยังนี่เลย ป้าก็บอกว่า ป้าขายไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ที่ของป้า ถ้าเกิดป้าขายป่าตรงนี้ไปแล้วลูกหลานจะอยู่ยังไง แล้วลูกหลานเราถ้ามันไปอยู่ในเมืองแล้วอีกหน่อยแก่เฒ่ามันก็ต้องกลับมาบ้านแล้วทีนี้ ถ้าบ้านเราไม่มีป่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเราจะหากินอะไร ก็เลยว่าตัดสินใจว่าสู้จะสู้จนชีวิตหาไม่
พอมีนายทุนมาซื้อที่ตรงนี้เขาจะเอาพอผู้นำคนก่อนเขาบอกว่าที่ตรงเนี้ย เขาจะเอาเงินได้200,000นะเราจะสร้างวัด พอดีทางพวกเรามันไม่ชอบเท่าไหร่ว่าไอ้ป่าอนุรักษ์ไว้แล้วเนี่ยจะขายไปสร้างวัดทำไมอย่างเงี้ยเลย ถึงร้องเรียนกันแล้วก็ต่อสู้มาตลอด เพราะเราไม่ยอมกันอ่ะแล้วหมู่ชาวบ้านก็ไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมว่าเราต้องเอาคืนให้ได้เพราะว่าป่าเรามันเป็น ป่าที่ คนเดี๋ยวเราเป็นคนเฒ่าคนแก่บอกว่าอนุรักษ์ไว้ต้องสัจจะต้องมีสัจจะต้องถือคำที่ว่าต้องอนุรักษ์ไว้แล้วก็ฟังว่า เขา อนุรักษ์ไว้ก็ต้องถือว่าต้องอนุรักษ์ให้มันตลอดอย่างเงี้ยมีการขู่ฆ่ากันเลย เจ้าหน้าที่มันไม่เป็น เวลาประชุมเขามีหนังสือมาเขาบอกว่าให้นายดำเนินกับพวกเนี่ยยุติเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันถูกต้องเขาว่าอย่างนี้ตลอด มันไม่ถูกต้องแล้วก็ไปเดินไปอย่างนั้นแหละ ไป เวลาประชุมก็ไป ที่อำเภอจังหวัดมั่ง การประชุมที่ว่า ขอให้หยุดเรื่องนี้ จริงๆไม่ถูกต้อง
เมื่อก่อนมันมีคนบุกรุกมาเยอะพ่อก็เอาหาไม้ที่ไอ้ กังเมียเขานิยมก็เอาไปขายบ้างเนี้ย ทำนี้แล้วเราได้มาแล้วเราไม่ให้แล้ว เราก็จะ อนุรักษ์ไว้ ปลูกป่าเพิ่มอีก จะทำแนว กันไฟไว้เดินมาเพื่อไฟเข้าเนาะ แล้วเรา ก็จะปลูกป่าเพิ่มแหม ทุกปีเราต้องรักษาไว้ เพราะป่านี้มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วครับ
และในที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับในปี 2545 การเพิกถอนโฉนดที่ดินที่นักลงทุนนะครับมาลงทุนไว้ก็เป็นผลสำเร็จครับชาวบ้านได้พื้นที่แห่งนี้กลับคืนมาและก็เกิดมิติใหม่ของการเรียนรู้ร่วมกันครับในการพัฒนาและก็ดูแลผืนป่าแห่งนี้ของชุมชน แต่ว่านะครับปัญหายังไม่หมดสิ้นครับยังมีปัญหาอื่นๆตามมาอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นปัญหานะครับในเรื่องของหนี้สินชุมชนในแต่ละครัวเรือนปัญหานะครับเรื่องของยาเสพติดและก็รวมไปถึงกับปัญหาการบุกรุกในพื้นที่แปลงอื่นๆอีกครับ
ของพอ คำว่าพอเพียง
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
พอ คำว่าพอ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณลุงดำเนินนะครับพ่อหลวงของเราครับสวัสดี
เพียง
ครับสวัสดีครับ
ครับ ลุงดำเนินครับหลังจากที่ได้ต่อสู้ เป็นเวลากว่า10 ปีเลยทีเดียวนะครับกับการถูกบุกรุกพื้นที่ป่า
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้นะครับหลังจากปัญหานั้นเสร็จสิ้นเนี่ยมีปัญหาใหม่เข้ามาปัญหาเรื่องหนี้สินต่างๆของชาวบ้านปัญหาตรงนี้เนี่ยแก้ไขกันยังไงครับ
ปัญหาหนี้สินนี่ก็ไอ้ ก็ตั้งไว้ก่อนออมนะเป็นออมเงินนะออมลืมออมลืมแล้วก็เผื่อมันคนแล้วเดี๋ยวนี้มันคนมัน รายใช้รายจ่ายมันเยอะ
ครับ
เป็นการเรียนหนังสือลูกเรียนหนังสือต้องไปกู้เงินเป็นหนี้เป็นสินมา
อืม
ก็เกิดว่า ตั้งใจว่าให้มีการออมกันบ้างเวลาไปปลดหนี้ ออมไปเรื่อยๆแล้วเวลาไปปลดหนี้ปลดสินก็จะได้ เอาเงินตัวเนี้ยกู้ถอนเงินตัวเนี้ยไป ชำระหนี้เขาให้เบาบางไปบ้าง
อืม
ทุกวันมัน จะท่วมเรื่อยๆอ่ะเงินอ่ะเพราะว่ากู้มาเรื่อยๆ
ครับ
นะถึงว่า ความคิดว่า ถ้าเวลามีการออมเนี่ยออมไปแล้วนะออมที่บ้านก็ออมไปอยู่ ออมไปแล้วแต่ว่าอยากให้ คนมีจิตสำนึกบ้างไม่อย่าฟุ่มเฟือย ให้ใช้จ่ายเนี่ยให้ประหยัดประหยัดน้อย
ครับ
แล้วก็เวลาออมเงินก็ได้เท่าไหร่ก็มาออมกัน เวลาเราออมหลายปีเขาหลายปีเงินเยอะเนี่ย จะกู้จะถอนมันก็ได้ให้ถอนไปแต่ไม่มีดอกเงินที่ออมมันนี้ไม่มีดอก ครับ
อืมครับแล้วอย่างนี้นะครับปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรครับ
มันเกิด กับสังคม ดูว่าสมัยก่อนๆเนี่ย ยัง เป็นพ่อนะคงจะแก่แล้วนะ60 กว่าแล้วนะ62แล้ว
ครับ
มันดูสมัยก่อนไม่การเรียนหนังสือหรือการใช้จ่ายกันไฟฟ้าก็ไม่เข้าถึง
ครับ
ทีวีก็ไม่ต้องใช้ตู้เย็นก็ไม่ต้องใส่กินน้ำธรรมดาธรรมดากันไปเดี๋ยวนี้ต้องซื้อน้ำ ซื้ออาหารทุกอย่าง
ครับ
เป็น ทั้งสบู่หรือว่ายาสีฟันใช้จ่ายเยอะ
อืม
ก็เคยสำรวจหนี้สินในตรง ปี46ครั้งหนึ่งเพราะการใช้จ่ายเนี่ยกับบ้านเล็กๆเนี่ย เป็น ตั้ง20 กว่าล้าน24 ล้านเช็ค
อืม 24 ล้าน
ครับ
ทั้งหมู่บ้านนะครับ
ครับทั้งหมู่บ้านเช็ค
โอ้โห
แต่นี่ธกสเยอะ แต่นี่
หนี้ธกสเหรอครับ
ครับเป็นหนี้ธกสเยอะ
ทำไมอะครับ
ธกสก็ ก่อนก็เราก็ไปมี ทำสวนจะทำสวนไม่ อยากจะได้เงินก้อน
ครับ
ต้องรวมกลุ่มกันไปเข้าไปธกสเอาใบถ้ามีใบที่ดินหรือใบ ที่เอาไปวางไว้แล้วก็เข้ากลุ่มกันเขาเอาเงินให้ ครั้งแรกก็ประมาณ 20,000
ครับ
หรือว่า 50,000เนี่ยต่อไปเนี่ยเราไม่ได้สร้างเนี่ยไม่ได้ชำระหนี้เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นหนี้ขึ้นเรื่อยๆ
อืมพอกไปเรื่อยๆนะ
แล้วก็ ฟอกไปเรื่อยๆบางครั้งเขาได้แล้วอีกเอา ไป ใช้เขาหมดแล้ว ยังกู้มาอีกกู้เพิ่มอีกเงี้ยถามว่า 20,000ปีหน้าขอสัก
อืม
30,000อย่างเงี้ยมันเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็ทำสวนนี่มัน เป็นก่อนเคยปลูกกระหล่ำปลูกผักนะมันปลูกกระเทียมนั้นมันราคาไม่ดีครับ
ครับ
ราคาไม่ดีถ้ากู้ไปมันเรามันทำงานแต่แถวนี้มันเป็นคนอพยพมาแบบที่ก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
ครับ
แต่ต้องไปเช่าเขาทำเป็นสวนกระหล่ำ เช่าทำสวน ทำอะไรเดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงเป็นปลูกลำไย ปลูกลำไยก็
อืม
จะ พอดีบ้างพอดีนะถึงปีมันถ้ามันติดนะถ้ามันติดก็พอจะ เบาบางบ้างหนี้สิน
ครับ
แต่ที่ บางคนเนี่ย ไม่มีอะไรเลยมันขาดทุนเรื่อยๆเนี่ย ก็ธกสไม่ได้ไปชำระเขาเลยนะ ก็เกิดจะฟ้องร้องก็หลายคนเหมือนกัน
อืมนอกจากนะครับจะ มีการดูแลในส่วนแบบว่ารู้ต้นทุนนะครับแล้วก็รู้ว่าเรามีหนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ละครัวเรือนแล้วเนี่ย ลุงดำเนินยังมีวิธีการไหนไหมครับที่ทำให้ คนในหมู่บ้านเนี่ยมีรายได้เพิ่มหรือว่ารู้จักประหยัดอดออมตรงส่วนไหนได้บ้างไหมครับ
ก่อนเคย จะมีไอ้ผ้าพืชผัก เราบอกให้ปลูกทุกหลังคาเรือนอย่างเงี้ยเป็นหัวข่าตะไคร้ เป็นผักใน รั้วเนี่ยผักรั้วอย่างผักสวนครัวรั้วกันได้เนี่ย
ครับ
เคยทำ ก่อนที่สวนลำพันธ์เนี่ยเคยเอามาลงกันปลูกผักเป็นแนว พอเพียง ทำเป็นพอเพียงว่าอยากให้ ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนร่วม ช่วยกัน
อืม
เวลาปลูกคนนั้นปลูกอย่างหนึ่งคนนี้ปลูกอย่างเวลาไม่ ถ้าไม่อยากเอามา ไม่ได้ขายก็มาแลกกันเปลี่ยนอาหารกันกินอย่างเงี้ย
อืม
บอกเขาก็ตัวนั้นทำพอดีช่วงนี้น้ำมันท่วมช่วงแล้วนี่น้ำมันท่วมหมด ช่วงบ้านที่ไอ้สวนที่สาธิตไว้อะสวนที่ทำแปลง ปลูกอะไรปลูกผักปลูกทุกอย่างอ่ะ
ครับ
พอดีน้ำท่วมทีนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงที่มันลบมัน ทะลุปลูกพังหมดอ่ะ
ลุงดำเนินครับแล้วอย่างนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ได้ยินว่ามีปัญหาใหม่เข้ามา เริ่มมีกลับเข้ามาอีกแล้วในเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่า ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเข้ามายังไงครับแล้วก็แก้ปัญหาได้ไหมครับ
มันตอนนี้ คงจะเป็นผู้นำด้วยผู้นำต้องเข้าใจแล้วร่วมกันรักษาด้วยอย่างผม ก่อนผมเป็นผู้นำผมห้ามนะตรงที่เขตผมเนี่ยห้าม ถ้าเวลาคุณไป บุกรุกตรงไหนผมจะรู้เลยต้องไประงับไว้ก่อนอย่างนี้ตำบลป่าไผ่นี่ ทั้งตำบลผมว่า เยอะ ที่เห็นเนี่ย
ครับ
เห็นเลยว่าไม่รู้ว่าทางรัฐจะ เอาไหมไม่เอานะว่าให้ชาวบ้านดูด้วยเองก็มันไม่ไหว ถ้าไม่ หัวหน้าหรือว่าผู้นำเนี่ยไม่เอาด้วยเนี่ย มามองที่ตรงเนี้ยที่เขาทำเนี่ยเป็น ไอ้มันทางรัฐก็เหมือนกัน อย่างข้าวโพดอย่างเงี้ยถ้าไม่มีใบเนี่ย
ครับ
ไอ้ทำประกันราคาเขาว่าอย่างเงี้ยเขาปลูกไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยที่จำกัดที่อย่างถ้าจำกัดว่าที่ตรงมีใบถ้ามีใบเนี่ยให้เข้าโครงการได้อย่างนี้ได้อันนี้ไม่มีใบ ไม่มีก็ปลูกไปเรื่อย แล้วก็
ปลูกหมายถึงว่าปลูกเลยพื้นที่ส่วนอื่นๆไปเรื่อยๆอ๋อ
เลยบางที่เขตในป่าสงวนนั้น ต่อไปเนี่ยอาจจะลามไปถึง เชียงใหม่นะเพราะว่ามันเขตเชียงใหม่ก็ตรงเนี้ย
ครับ
มัน เป็นเขากั้นกันอยู่
ฮะ เป็นเขาใกล้กันอยู่แล้วตอนนี้ก็อาจจะลามไปเรื่อยๆอืมคือตรงนี้นี่คือเป็นส่วนของอุทยาน
ครับกั้นอยู่ ครับอันลามไปเรื่อย มันเขตนี้ไม่ใช่อุทยาน
เป็นส่วนของอะไรครับ
เป็นของ ป่าสงวนมั้ง
เป็นป่าสงวน
ครับป่าสงวน
เป็นป่าสงวนเป็นป่าชุมชน
ถ้าฟากมันออกนี่จะเป็นอุทยาน
เป็นอุทยานครับผม
อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าของทางสายลำปางนะถ้าแถวนี้คงจะเป็น ไอ้ป่าสงวนครับ คงจะป่าสงวน
อืม แต่ว่าก็ยังไม่มีคนเข้ามาดูแล
ครับ
ในการ ดูแลพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำเลยใช่ไหมฮะ
สมัยก่อนเจ้าที่เขาเน้นขณะบ้านผมต้องมาเน้นตลอด ว่า เขาจะประสานกับผู้ใหญ่ ครับผู้ใหญ่ ที่ไหนอ่ะเขาตัดไม้มาแล้วล้มอะไรแล้วผมก็แจ้งไปอย่างเงี้ยอย่างตรงนี้ผมที่บ้านผมตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ขนาดบ้านผมตรงเนี้ยออกโฉนดไม่ได้เลยนะตอนก่อนนะแล้วตรงนี้เป็นป่าก็โดนบุกรุกไป ตรงข้างวัดก็มีบุกรุกเหมือนกัน ป่าช้านะ ข้างบนนะเป็นสปก.ไปได้อย่างไรผมก็จะ
อืม
ร้องเรียนเหมือนกันพอดีผมมี สองเรื่องถ้าเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้ด้วยเรื่องนี้ด้วยก็เกิดมาตายผมไม่ว่าจะตายสาเหตุไหน
อ๋อ
ตาย มาสองเรื่องไม่อยาก
ว่า ฝ่ายไหนกันแน่
จาก <laughs> ขอถ้าเรื่องนี้จบแล้วตายเรื่องนี้จะได้ข้อมูลจะได้กูตายเรื่องป่าถ้ากูไปเอาเครื่องนี้อีกไปตายตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ากระแสต้องมีสองเรื่องสามเรื่องกันมา
อ่า ครับเดี๋ยวจับไม่ได้กัน
ไม่อยากทำนะครับ
อืม
เลยสู้ตรงนี้ไปก่อนตรงนี้ก็ ถึงสปก.นะเขาก็บอกว่าให้พ่อหลวงทำหนังสือร้องเรียนไปเลยเพราะมันคณะป่าช้าเราอ่ะ
ครับ
ป่าช้าเรา พอเป็นป่าใหญ่หมดแล้วอย่างเงี้ยเราก็เสียดายเหมือนกันเดี๋ยวทำไม่ได้แต่ทางนี้ยังออกใบไม่ได้นะครับบ้านเนี่ย
อืม
ออกโฉนดไม่ได้เพราะมันติดเขตป่าสงวน มันเขตป่าสงวนทั้งนั้น
อืม
แต่ก่อนมันสงวนเนี่ยมันออกไปแล้ว ออกใบไปแล้วแต่มันเพิกถอนแล้วก็ดีแล้ว
ครับ
พอทำไป ก็เรามีคนที่รักป่าด้วยแล้วก็ เห็นต้นไม้มันมีชีวิตชีวาเราก็ร่มเย็นน่ะ
ครับ
มันร่มเย็นดี ถ้าไม่เห็นต้นไม้แล้วไปที่ไหนเห็นแต่เขาก็ มันยังไง
ถ้าเห็นเขาโล้นๆมันก็แห้งๆอะนะครับ
โล้น มันแห้งแล้ง
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยปัญหานี้คิดว่า คราวนี้นี่น่าจะแก้ไขให้ลุล่วงได้ไหมครับ
มันต้อง ทางรัฐต้องมาด้วยมันต้องร่วมด้วยทางรัฐบาลเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมาดูแลตรงไหนจะให้ทำไม่ให้ทำเพราะในเขตป่าอยู่แล้วอ่ะ ก็เคยบอกให้ชาวบ้านเขาอนุรักษ์ไว้แล้วเนี่ยแต่คนที่ทำเนี่ยมันเป็นที่ของ ไอ้พวกกะเหรี่ยงบ้างเนี่ยที่เขา มาซื้อที่ของชาวบ้านนี่แหละ ไม่มีใบเนี่ยซื้อไปเลยแล้วก็ ไอ้ บุกรุกต่ออย่างเงี้ยผมหายไปเรื่อยๆอ่ะป่าหายไปเรื่อยๆ
ครับ
มาเห็นตรงนี้แล้วผมหน้าบ้านผมด้วยมองไปมัน ใจอ่อนหมด ใจอ่อนที่ว่าป่ามันหายไปทุกปีนี่ ปีที่แล้วไม่แค่นี้ปีนี้เห็นกว้างกว่า
สุดท้ายนี้ครับให้ลุงดำเนินนะครับได้ฝากอะไรถึง ผู้ที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเป็น ภาคเอกชนรวมไปถึงทุกๆคนที่อยู่ในพื้นที่ครับ
ครับนี่ก็ขอฝากอะไรอู้เมืองเพราะว่า อยากให้ ทางรัฐบาลทางเจ้าที่ทางผู้นำหมู่บ้านเนี่ยมีกันมีหูมีหันมี หูมีตาช่วยกันดูแลป่า เพื่อจะ อุ้มน้ำเพื่อให้บ่ให้ความแห้งแล้งในอำเภอของเขาผมเดี๋ยวจะวัดเขาอำเภอเขาเนี่ย มันจะแห้งทุกครั้งมามันจะเหมือนอย่างนี้มันจะเป็น มันมาจะหนาวเดี๋ยวนี้อากาศจะมาหนาวแล้วมันจะร้อนเพราะว่า ป่ามันโดนทำลายไปเยอะ มันอำเภอลี้ไปเลยแต่ว่าแค่ตำบลป่าไผ่นะครับมัน อำเภอลี้เนี่ย อำเภอไหนตุ้งจ้างเนี่ยทุกอำเภอเนี่ยแถที่ มันจะบุกรุกป่ากันเพื่อ ผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ย ผมคิดแล้วเพราะว่าน่าจะพอแล้วพอจะผมต้องไปบุกรุกต่อ อยากให้ เฮามีตี้ตัวอีกก็พอแล้ว เฮาตายแล้วมันจะไปตัวอยากให้ พี่น้อง ชาวบ้านเฮาหรือว่าทางรัฐก็ค่อยช่วยดูแลตัว ขออนุรักษ์รักษาป่าไว้เพื่อเป็นผืน ทางเมืองลี้พ่อง บ่ให้มันหมดไปต่อไปเปิ้นมาแอวเมืองลี้เห็นแต่เขาโล้นๆเนี่ยมัน เฮาจะ บ่ม่วนเฮาจะม่วนใจว่าเอ๊ะ ก่อนๆมาลี้เนี่ย เป็นแต่ป่าเขียวสะอุ่ม สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวนี้ ด้วยความแห้งแล้งไปเนี่ย เราจะทำยังไงแล้วจะแก้ปัญหาแล้วเราจะอู้กับไผ่ที่ได้ตอบเปิ้นถูกครับคงจะมีฝากไว้อีกก่อนนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับพ่อดำเนินมากครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ก็มันจะมีที่อีกที่หนึ่งก็เป็นที่ของตำบลป่าไผ่เรานี่แหละแต่มันไม่ใช่หมู่บ้านเรา มันเป็นหมู่บ้านของ ป่าไผ่ ทีนี้ก็มีการบุกรุกเมื่อก่อนน่ะเราจะเถียงกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาบอกว่าชาวบ้านน่ะถ้ารักษาป่าไม้เนี่ยป่าหมด ชาวบ้านเขาจะบุกรุก แต่ความเป็นเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาดูแลแล้วป่าเขาไม่หาย เอาก็ป้าก็มาดูว่าสภาพตอนเนี้ย ป้าไม่เห็นเจ้าหน้าที่เขามาดูเลยว่าตอนนี้ป่าอยู่ตรงอีกฝั่งนึงทำไมมันหายไป เมื่อปีสองปี ที่ป้ายังเป็นลุงเขาเป็นผู้นำอยู่เนี่ย ป่ายังอุดมสมบูรณ์ พอผู้ใหญ่ดำเนินเขาพอหมดวาระลงแล้วเนี่ยก็มีผู้ใหญ่คนใหม่ขึ้นมาไม่เห็นทุกหมู่บ้านในตำบลป่าไผ่เนี่ยเขาไม่เห็นว่าอะไรเลยป่าก็หายไปทุกปีทุกปีแล้วน้ำก็เริ่มน้ำป่าก็เริ่มมาท่วมบ้าน เหมือนที่บ้านห้วยน้ำเย็นเนี่ย น้ำป่าไหลมา ทำให้ ชาวบ้านนะเดือดร้อน มันก็ไปกระทบถึงอะไร พวกงบประมาณของทางรัฐอะที่ต้องมาช่วยเหลือ ชาวบ้าน แล้วอยากรู้ว่าทำไม ที่ว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยทำไมเขาไม่ดูแล เหมือนกับชาวบ้านที่เราดูแล ก็เหมือนป่าที่ตรงมีปัญหาอย่างห้วยน้ำเย็นตรงที่ป้ารักษาเนี่ย ถ้าไม่มีป้ากับลุงดำเนินแล้วก็ ชาวบ้านอีกไม่กี่คนที่ว่ากล้า เสี่ยงชีวิตเข้ามาเนี่ยตรงนี้แล้วจะตอนนี้จะเป็นยังไงป่าก็คงหมดไป คงจะไม่เหลือป่าให้ลูกหลานเห็น
คุณผู้ชมครับการบุกรุกพื้นที่ป่ามีให้เห็นอยู่เสมอๆเลยนะครับ และถ้าเกิดชาวบ้านกลุ่มเล็กๆจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับจะได้ยินหรือว่ารับรู้ ตอนนั้นนะครับป่าของเราก็คงยากเกินที่จะเยียวยาและก็คงหมดไปแล้วล่ะครับดังนั้นนะครับพวกเรารายการวิถีพอเพียงขอเป็นอีกเสียงหนึ่งครับที่วิงวอนให้เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้เข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหานี้อย่างบูรณาการกับชาวบ้านและก็กลุ่มอนุรักษ์ต่างๆนะครับดีกว่าต่างคนต่างทำกันไปครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของวิถีพอเพียงครับเรื่องราวของการแบ่งปันผูกพันคนน้ำป่าด้วยความพอเพียงตามแนวพระราชดำริซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
พ่อสอน ให้เราได้คิด ว่าชีวิต มีทางสายกลาง เปิดใจ ให้ตาสว่างประคองชีวิตให้อยู่บนทางอยู่อย่างเข้าใจ คำของพ่อ คำว่าพอ